สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะอยู่กันที่ไร่ธาราบดินทร์หรือว่า Tharabodin Organic Farm นั่นเองค่ะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะก็เป็นสถานที่ที่ใกล้ ๆ กับมหาวิทยาลัยราชภัฏของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อเราอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ เราก็กลับรถมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเห็นป้ายทางเข้าไร่ธาราบดินทร์นะคะ จากนั้นขับเข้ามาประมาณ แปดร้อย เมตรค่ะ
ค่ะงั้นอย่ารอช้านะคะ ไปพบพี่เมย์เจ้าของไร่ธาราบดินทร์แล้วก็ไปสัมผัสบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ
สำหรับความเป็นมาของไร่ธาราบดินทร์นะครับ ตอนแรกเลยตรงนี้ก็จะเป็นสวนปาล์มหมดเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นรุ่นคุณตามา แล้วก็สืบทอดมาที่คุณแม่ แล้วก็ของรุ่นตัวพี่เองนะครับ จุดเริ่มต้นจริงๆอะครับก็คือ เอ่อ ภรรยาได้ท้องตั้งท้องลูกนะครับ ลูกสาว แล้วก็ตอนนั้นก็ ก็ไปตอนนั้นก็ทำกับข้าวกินเอง แล้วไปซื้อผักที่ตลาด พอไปซื้อผักที่ตลาดเราก็พอเราล้างผักเรารู้สึกว่าผักมันไม่สะอาด ใช่ พอรู้สึกว่าผักไม่สะอาดปุ๊บทีนี้เราก็มาคิดว่าเอ๊ะเราจะเอาผักอย่างนี้ให้ลูกกับเมียเรารับประทานใช่ไหมเราก็รู้สึกแย่ เราก็เลยมีทำเองปลูกเองก็เลยแบบว่าตั้งบอกว่ามาปลูกเองดีกว่าพอมาปลูกเองก็ทำโรงเรือนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ทำปุ๋ยเองเป็นเป็นออร์แกนิกเลย พอปลูกเองปุ๊บสร้างโรงเรือนมาอย่างที่เห็นนะที่ไปถ่ายภาพกัน แล้วก็ทีนี้ก็ได้ ลองปลูกเมลอน พอลองปลูกเมลอนปุ๊บทีนี้ก็ได้ผล แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ เข้ามาศึกษาดูว่าเป็นยังไงบ้างเมลอน เพราะว่าเขาบอกว่ามันปลูกยากสำหรับเมืองร้อนอย่างเราใช่ไหมครับ ก็หลายรอบนะ แล้วก็มันก็โอเค ก็มีคนมาดูพอคนมาดูคนก็บอกว่า เอ๊ก็ไม่ทำร้านกาแฟเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนก็มากันใช่ไหมเขาก็มานั่งกินอยากหากาแฟทานแล้วก็นั่งคุยกัน เออพอก็เลยเริ่มอยากจะนั่งนั่งอยากทำร้านกาแฟปุ๊บ พอคุยไปคุยมามาหลาย ๆ คนก็บอกว่าไม่ทำร้านอาหารไปเลย ใช่ ก็เลยสุดท้ายก็เนี่ยมาทำร้านอาหารใช่ครับ ก็อย่างที่น้องๆเห็นกันได้เดินดูกันนะครับว่ามันมีทั้งร้านอาหารแล้วก็มี มีหลาย ๆ โซน ก็แต่ละโซนก็ ตรงนี้ใช้เวลาทำสองปีกว่าจะได้เปิด สองปี พี่ทำอยู่สองปี ขุดบ่อต้นไม้ทุกต้นก็ไปล้อมกันมาเอง ไปล้อมแล้วก็มาปลูกกันเอาเองครับ ในครอบครัวไปทำมันเอง ก็ใช้เวลาสองปีกว่าจะได้เปิด ใช่นานมากเลยครับ ที่มาของไร่ธาราบดินทร์ก็คือชื่อของลูกสาว ใช่ครับ เด็กหญิงธาราบดินทร์ใช่ครับ ก็เลยเป็นไร่ธาราบดินทร์ แรงบันดาลใจในการทำ ตอนแรกเลยก็คือว่าในของของลูกสาวแล้วก็ภรรยานะครอบครัวนะ พอ พอมาหลังๆก็เรารู้สึกเราผูกพันเพราะว่าเราใช้เวลาทำนานมากเราเราผูกพันแล้วเรารักมันแล้วก็ทีนี้ก็ อยากให้คนที่มาในที่เนี่ยครับเขาเขารู้สึกถึงความ พิถีพิถันความความประณีตที่เราได้ทำมาจริงๆได้ได้เข้ามาสัมผัส ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้ทุกคนรู้สึกดีที่มาที่นี่มาพักผ่อนที่นี่กัน เยอะมากครับ ประสบการณ์ปัญหาอุปสรรคเยอะเยอะตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนแรกเป็นสวนปาล์มเลย ก็คืออ่ะตั้งอย่างแรกเลยพี่อ่ะทำปุ๋ยเองใช่ไหมพี่ก็ไม่มีความรู้เลยเพราะพี่จบวิศวะมานะครับพี่ก็ไม่มีความรู้พี่ก็ศึกษาใน YouTube เอา อ่าศึกษาใน YouTube ว่าการทำปุ๋ยหมักการเตรียมดินการทำอะไรเป็นยังไงก็ศึกษาเองหมดเลย ก็มันเป็นอะไรที่มันเป็น ปัญหาและอุปสรรคเยอะมากแม้กระทั่งการตอนนี้ในการบริหารของคนงานของของของลูกน้องของแต่แต่ละอย่างก็มีปัญหาทุกๆวันแต่เราก็ต้องใช้ใช้ใช้เขาเรียกว่าใช้เหตุและผลแล้วก็ใช้สติสมาธิในการแก้ปัญหาแต่ละปัญหาให้ให้ผ่านพ้นไป ใช่ครับ เอาจริงๆเลยเหรอถ้าภาคภูมิใจก็คือว่า เวลาเห็นลูกค้ากลับไปอะครับแล้วมีรอยยิ้ม แล้วก็รู้สึก happy ที่มาที่นี่อันนี้คือสิ่งที่ภาคภูมิใจนะสร้างที่แห่งนี้มา จากเมื่อก่อนที่ว่าเนี่ย เมื่อวานก็นั่งคุยกับลูกตัวเล็กอยู่เลยบอกว่าเนี่ยลูก ป๊าป๊าเมื่อก่อนอะตอนฝนตกอะเนี่ยก็ไม่มีใครในเนี้ยไม่มีใครเลยมีแต่ป๊าป๊าเดินจับปลาเดินหาปลาหาอะไรอยู่แต่มาดูตอนนี้ดิตอนนี้ก็มีขนาดฝนตกก็ยังมีคนมาเที่ยวมาทานอาหารที่ร้านเรามันคือความภาคภูมิใจ จุดเด่นของที่นี่เหรอครับอันแรกเลยนะมันเป็นบรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติอยากให้มันเป็น ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศที่มันธรรมชาติมันเงียบสงบมันมัน มันเป็นธรรมชาติจริงๆมัน มันมันปรุงแต่งน้อยที่สุด ใช่แล้วก็ แล้วก็เอ่ออยากจะเชิญชวนให้ ให้ทุกคนที่อยากจะพักผ่อนอ๋อแล้วก็อีกอย่างอาหารเหมือนกันวัตถุดิบในการ เป็นผักอะไรพวกนี้ครับจะเป็นผักที่เราปลูกเองนะครับอย่างเช่นมีคะนงคะน้ามีสลัดมีพริกมีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นปลูกเองซะส่วนมากใช่อยากจะเชิญชวนใครอยากจะพักผ่อนแล้วก็อยากจะมา ทานอาหารกับครอบครัวนะครับก็ก็เชิญมาเที่ยวที่นี่ ใช่ใช่ครับผม
และถ้าหากคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ พร้อมสัมผัสไปกับธรรมชาติ ไร่ธราบดินทร์แห่งนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งค่ะ
แต่วันนี้นะคะพวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย